สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่อง จากประสบการณ์จริงที่ดิฉันได้พบประสบมานะคะ เมื่อประมาณ ปีห้าเก้าดิฉันและครอบครัวได้เดินทางไป ทางภาคเหนือ เวลาประมาณตีสามถึงตีสี่เห็นจะได้ ไปกัน ห้าหกคน พอถึงจุดนั้น ซึ่งเป็นทางโค้งรถเราก็จะชะลอความเร็ว พอพ้นโค้งสายตาก็ได้มองเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่ข้างทาง ซึ่งแถวนั้นไม่มีบ้านคนเลย เป็นทุ่งนาสองสองฟากทาง ดิฉันก็อุทานออกมาว่า มันเดินได้ยังไงมืดๆค่ำๆอย่างนี้ แล้วลูกชายก็พูดว่านั่นนะสิ มาเดินทำไมมืดๆค่ำๆแล้วคนที่อยู่ในรถที่เหลือก็งงมาก เพราะเขาไม่เห็นกัน แล้วดิฉันก็ไม่ได้พูดอะไรอีก แต่เก็บคำถามไว้ในใจ หลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งเดือน พวกเราก็เดินทาง ผ่านณจุดเดิมอีก ก็พบชายคนเดิมชุดเดิมใส่เสื้อผ้าสีเดิม ทุกคนในรถเริ่มเห็นและขนลุกกันหมด สองครั้งแล้วที่พบชายคนนั้น อีกประมาณหนึ่งเดือนพวกเราก็เดินทาง กันอีกก่อนออกจากบ้านดิฉันตั้งจิตภาวนาว่าถ้าคนที่ดิฉันเห็น ข้างทางนั้นถ้าเป็นผีหรือวิญญาณเล่ร่อนจริง ขอให้ได้พบอีกครั้งแล้วจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ แล้วพอพวกเราออกเดินทางกันอีก พอถึงณจุดเดิมในเวลาใกล้เคียงกัน ก็พบเขาอีกจริงๆ คนเดิมชุดเดิมแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้เดินแต่ยืน นิ่ง หันหลังให้เราทุกคนในรถเห็นกันหมดทุกคนขนขนลุกเลย พอเราใกล้จะถึงปลายทางเริ่มสว่าง มีพระบิณฑบาตอยู่ ข้างทางพวกเราก็ลงใส่บาตรพระ คือเรามีเสบียงทั้งนมน้ำและขนมที่ติดไว้ในรถ พร้อมเงินใส่บาตรพระและกรวดน้ำตามคำสัญญา หลังจากนั้นเดินทางทุกครั้ง พวกเราไม่พบเขาคนนั้นอีกเลย ถ้าเรื่องนี้ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ